นาทีนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นที่ 2 สโมสรวิกตอรินาฮิเมจินะครับผมกับการคว้าแชมป์ลีกดิวิชั่นที่ 2 ไปครอบครองโดยสโมสรวิกตอรินาฮิเมจินะครับแข่งขันทั้งหมด 19 นัด 19 แมตช์ชนะรวดไม่แพ้ใครเลยแม้แต่นัดเดียวสุดยอดจริงๆนะครับโดยมีบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีลงแข่งทุกนัดวันไหนชนะขาดๆหน่อยบุ๋มบิ๋มก็จะให้ไปพักนะครับคือชนะขาดเกินวันไหนยากๆก็ลงเต็มๆเลยนะครับผมส่งผลให้บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีเนี่ยคว้าแชมป์ดิวิชั่นที่ 2 ไปและได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่านะครับ MVP ตลอดทัวร์นาเมนต์ตลอดการแข่งขันนี้นะครับไปครอบครองเป็นผู้เล่นทรงคุณค่านะครับสุดยอดจริงๆแอดมินก็มีบรรยากาศที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยรับเหรียญทองนะครับแล้วก็รับรางวัล MVP มาฝากทุกคนกันไปรับชมเลยครับ
選手です。おめでとうございます。では、前に出てください。最高の選手の選手にはチェアマンプレミアリーグにトロフィーが贈られます。
อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ต้องรอลุ้นก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีเนี่ยจะต่อสัญญากับสโมสรวิกตอรินาฮิเมจิหรือเปล่าหรือว่าจะไปเล่นลีกที่ไหนสโมสรไหนประเทศไหนนะครับต้องรอติดตามกันที่แน่ๆเนี่ยบุ๋มบิ๋มก็จะเตรียมตัวบินกลับประเทศไทยนะครับเพื่อทำการฝึกซ้อมในนามของทีมชาติไทยลุยศึก VNL 2024 ต่อไปรอลุ้นรอเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้บุ๋มบิ๋มกันต่อไปครับ